เดี๋ยวเจ๊เอานี่มากันเนาะ
ครับก็ วันนี้ก็มาจับต่อหลุมยักษ์ครับ สองลังนะครับวันนี้ครับ นะครับ กันอีกแล้วครับ วันนี้แยกกันสองทีมครับเอาคนละลังกันนะครับ เพื่อความไวครับ เดินไกลมากครับลังนี้ครับ
ไว้นี่ก็ได้แล้วกว่า
โอ้ปุ๋ยดินเยอะเลยครับ ปุ๋ยใหญ่ได้แล้วเนาะ ปุ๋ยนักแต่อะ
อ๋อ
มันเออพวกเปงโมงแล้วนี่
ฮะ
พวกเปงโมงหน้าแล้วนี่ใหญ่เยอะกัน
เออไปหมดหน้านะก่ะ
อืมใหญ่อะ
อืมไปไทยอ่ะ
ไปขอบเลยขอบเลยเดี๋ยวแม่มันจะออก ครับ หน้าหลังหน้ารูครับ เดี๋ยวก็ ช่วยทีมงานนะครับเอาดินกบก่อนนะครับ ครับตัวแม่เริ่มเยอะแล้วครับ หลายร้อยตัวแล้วครับรังนี้ก็น่าจะไม่ต่ำกว่าสามโลแล้วครับ แม่เยอะแล้วครับ เดี๋ยวก็ช่วยกันจับกันนะครับเดี๋ยวก็มาดูกันตอนขุด รังอีกทีนะครับ เพราะว่าต้องใช้เวลาอยู่ครับ ออกรูมาแล้ว หลายร้อยตัวแล้วครับ ย่ำปุ๊บ โผล่เลยวะฮัง
อ๋อ
นี่ครับด้านในรังครับ ก็ประมาณ สามสี่ โลแล้วครับ แล้วก็เอาขึ้นมาดูกันชัดๆด้านนอกนะครับ เดี๋ยวก็จับแม่ให้ หมดก่อนนะครับ นี่ครับรังออกมาแล้วครับ ในสี่ชั้นครับ ก็ประมาณสักสามกิโลครึ่งนะครับ ครับก็ใกล้จะหมดแล้วครับ เดี๋ยวก็ต้อง รีบเอาไปลงนะครับ ขับรถอีกประมาณสองชั่วโมงกว่าๆครับ ครับเดี๋ยวก็ ไว้ดูอัปเดตกันนะครับ ตอนโตครับ